นี่เป็นจุดที่น้ำจืดนะครับ จะลงสู่ทะเลนะครับ ซึ่งเป็นไหลผ่านทางนี้นะครับ เราจะเห็นน้ำออกดำๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ไหลไปปนกับน้ำทะเลตรงนี้ครับ ก็ไหลไปสู่ในอ่าวเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทางเทศบาลอะไรหน่วยงานเขา จัดการน้ำตรงนี้ให้แบบ สะอาดพอที่จะลงสู่ทะเลได้หรือยังหรือว่าปล่อยมาเลยก็ไม่แน่นะ ถ้าไอดีก็ควรจะมีจุดที่ทำให้น้ำมันสะอาดขึ้นสักหน่อยแล้วก็ลงสู่ทะเลเนาะ ใช่ไหมครับ น้องหมา น้องหมานี่ก็นั่งเฝ้า ว่ายลูกหืม น้ำสะอาดไหม ไม่สะอาดเท่าไหร่เหรอหืม เออ ไม่สะอาดใช่ไหมเออ น้องบอกว่าไม่สะอาดนะครับ